สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Samsung Note10lite นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มีติดฟิล์มด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นจอ OLED นะคะ ใช้ปากกาไม่ได้นะคะ แล้วก็สแกนนิ้วได้นะคะ เริ่มแรกเราจะมาดูที่ความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ แล้วก็ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงหน้าจอได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปมาดูทัชสกรีนกันบ้างนะคะ วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสแกนนิ้วกันนะคะ สแกนนิ้วได้นะคะ นี่นะคะ ส่วนปากกานะคะ ปากกาใช้ไม่ได้นะคะ นี่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ